คุณอภิรดีคุณปิตินันท์ครับประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็นัดสมาชิกประชุมในเวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาค่ะเพื่อพิจารณากระบวนการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะคะโดยจะเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหานั้นได้ชี้แจงรับทราบข้อกล่าวหาด้วยค่ะ ค่ะโดยความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้การรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะเนื่องจากมีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อพิจารณาวาระสำคัญและเกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองและการบริหารงานของรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะคะซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อการสร้างความปรองดองและการขับเคลื่อนที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศทั้งทางด้านการเมืองความมั่นคงสังคมและเศรษฐกิจค่ะเพราะหากสังคมยังเกิดความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็จะไม่สามารถเดินหน้าประเทศได้นะคะซึ่งวันนี้นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็มีคำสั่งนัดประชุมในเวลา 10 นาฬิกาค่ะโดยมีวาระพิจารณาเรื่องเร่งด่วนจำนวน 9 เรื่องค่ะโดยเฉพาะการดำเนินการกระบวนการถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ออกจากตำแหน่งตามมาตรา 6 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ค่ะประกอบมาตรา 64 แห่ง ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 นะคะซึ่งการประชุมวันนี้ค่ะเป็นการนัดแถลงเปิดสำนวนตามรายงานและความเห็นของคณะกรรมการปปช.และการแถลงคัดค้านโต้แย้งคำแถลงเปิดสำนวนหรือรายงานพร้อมความเห็นของคณะกรรมการปปช.ของผู้ถูกกล่าวหารวมถึงพิจารณาประเด็นซักถามญัตติของสมาชิกสนช.ที่เสนอล่วงหน้าก่อนวันประชุมค่ะ และเบื้องต้นนะคะก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่านายนิคมไวยรัชพานิชจะเดินทางมาชี้แจงข้อกล่าวหาด้วยตนเองขณะที่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นั้นจะเป็นทีมทนายความค่ะคุณปิตินันท์คุณอภิรดีคะ